สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ลูกสาวอุ๋งอิ๋งทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลังรักพลังเงียบนะครับ สำหรับวันนี้นะครับกับ คลิปนี้นะครับบ่ได้มีคลิปลูกสาวเลยครับพี่น้องคลิปลูกสาวก็มีหลายอยู่ครับ แต่ว่า ผมยังบ่ได้ ตัดต่อนะครับนะคลิปทุกคลิปถามว่าถ่ายแล้วลงปุ๊บปั๊บเหมือนช่องเสี่ยนนท์ช่องพ่อกันชัยอย่างนี้ได้เลยบอหนาเวทีได้บอได้พี่น้องนะครับ เพียงแต่ว่าผมบ่มั่นใจ ในการถ่ายของผมครับว่ามันสิไปถ่ายในมุมที่มันแบบบ่เหมาะสมอหย่างหรือเปล่านะครับ ผมต้องมาเช็คเบิ่งก่อนครับ ต้องมาเช็คเบิ่ง นะครับนะ <laughs> ก็เลยเป็นมันถือเป็นการ save ครับ ถือเป็นการ save ลูกสาวด้วย save ตัวผมนำนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็น ภาพบางมุมบางช็อตมันบ่เหมาะสมมันบ่ดีอะครับ พี่น้อง เดี๋ยวก็สิมีเดี๋ยวทัวร์สิมาลงผมอีก <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องป้องกันตัวเองพร้อมป้องกันภาพที่มันบ่ดีของลูกสาวออกไปนำนะครับ พี่น้องก็ต้องมาเช็คก่อนเนาะนะครับ อาจสิมีซาแน่นะครับ บางเทื่อผมก็ หลับพี่น้อง มันเมื่อยครับ มันเมื่อยมันบ่ได้นอนครับ มันหลับครับ ก็เลยต้องมา ลงทีหลังนะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ เสียเวลารับชมนะครับ ถึงสิลงซาลงเร็วก็ พากันเข้ามาเบิงคอมเมนต์ให้กำลังใจกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เรื่องที่จะมาบอกเป็นเรื่องถือว่าเป็นเรื่องด่วนเลยก็ว่าได้ นะครับจะบอกว่าเรื่องใหญ่บ่มันก็ใหญ่อยู่เด้พี่น้อง นะครับ มันก็ใหญ่อยู่เป็นเรื่องของบ้านฮักของลูกสาวนี่แหละนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ เมื่อ 2-3 นาทีที่แล้วเอ้ย5 นาทีที่แล้วครับ ตอนที่ผมอัดคลิปนะครับ ตอนที่ผมอัดคลิปตอนนี้6 โมงแลง นะครับ มีโพสต์หนึ่งครับ จาก ผู้ใหญ่ครับ จากผู้ใหญ่บ้าน นะครับ มีโพสต์หนึ่งจากผู้ใหญ่บ้าน บ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ หลังใหญ่เลยครับเนาะ นะครับ เป็นโพสต์นะครับก้อนหนานี่ ผู้ใหญ่บ้านเพื่อนก็ได้โพสต์ อยู่บ่อยๆนะครับนะก่อนหน้านี้นะ ก่อนหน้านี้ก็ได้โพสต์ในเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องการดูแลพ่อพ่อแม่แม่ที่ไปงานกฐินลูกสาวเนาะผู้ใหญ่ขอโทษหลายๆเด้อที่ดูแลไม่ทั่วถึงเรื่องไหนก็ตามผู้ใหญ่ขอรับผิดชอบคนเดียวเนี่ยเห็นบ่ครับเดี๋ยวเพิ่นโพสต์เหมือน เพิ่นโพสต์มาเห็นบ่ครับพี่น้อง หรือว่าแสงมันหลายไป นะครับ เนี่ยฮะเพิ่นก็โพสต์มาตั้งแต่8 ชั่วโมงที่แล้วนะครับโพสต์นี้นะครับ อันนี้ก็เป็นคล้ายๆกับ โพสต์ขอโทษพ่อพ่อแม่แม่ที่เดินทางไปกับทีมรถตู้นะครับ นะอาจจะมี ข้อผิดพลาดอหย่างบกพร่องอหย่างสักอย่างในการเดินทางอหย่างก็อันนี้ผมก็บ่รู้เนาะนะครับพี่น้องแต่ว่ามื้อที่เพิ่นเดินทางไปเนี่ยนะครับเพิ่นไปถึง บ้านลูกสาวเนี่ยช่วงค่ำๆครับช่วงค่ำๆกำลัง ช่วงแลงๆครับช่วงแลงๆเลยนะครับนะ มันอาจจะด้วยถามว่าเพิ่นไปซ่าบ่ก็ถือว่าไปซ่าอยู่แต่ว่า อย่างน้อยก็ไปถึงครับอย่างน้อยก็ไปถึงจุดหมายเหตุผลที่ซ่ามันก็อาจจะมีหลายเหตุผลครับเนาะเพราะว่าเดินทางหลายคันครับเห็นเพิ่นบอกว่าเพิ่นออกมา5-6คันนะพี่น้องนะครับแน่นอนการเดินทางด้วยคนเยอะแล้วมันหลายคันแล้วมันต้องเดินทางเป็นขบวนมันก็ต้องล้อกันเนาะพี่น้องนะครับหลายๆคนก็สิแบบ พ่อแม่หลายคนก็ ค่อนข้างมีอายุแล้วก็จะมีแบบเข้าห้องน้ำบ่อยก็สิแวะปั๊มบ่อยอหย่างเสียครับพี่น้อง เนาะก็อาจสิเฮ็ดให้ล่าช้าในการเดินทางแน่ถ้าคนจุดนั่นจุดนี้จอดรับคนจุดนั่นจุดนี้มันหลายคนมันก็อาจจะต้องใช้เวลาพี่น้อง เนาะอันนี้ผมก็บ่รู้ว่าด้วยเหตุผลอีหยังเนาะที่เพิ่นออกมาโพสต์ขอโทษก็อาจสิมีหลายๆเรื่องหลายๆราวนะครับทั้งการเดินทางทั้งอยู่ในงานเนาะนะครับก็ต้องให้กำลังใจกันไปครับพี่น้อง นะครับแต่ว่าล่าสุดนะครับล่าสุดครับเมื่อ5นาทีที่แล้วนะครับผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ได้โพสต์นี้ออกมาครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ครับก็คือเป็นการประกาศขอลงครับ บ่ไปขอลงจากห้านนี่พี่น้อง <laughs> ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นบ่ได้เป็นหมอลำเด้นะครับเป็นการประกาศขอลงจาก เรียกว่าตำแหน่งบ่นะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านฮักนั่นแหละครับก็คือเพิ่นประกาศลงจากการเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านฮัก นะครับสวัสดีครับพ่อแม่แม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาของลูกสาวลานะครับทุกๆคนผู้ใหญ่ขอประกาศลงจากผู้ใหญ่บ้านนะครับผมนะครับการประกาศขอลงจากผู้ใหญ่บ้านอาจจะเป็นแบบอาจจะให้คนอื่นนะครับที่ เพิ่นมองว่าเหมาะสมกว่าเพิ่นให้ขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่บ้านแทนมาดูแลบ้านฮักแทนจังซี่นะเพิ่นก็อาจสิบ่ได้ไปไสดอกพี่น้องอันนี้ผมก็บ่รู้เนาะนะครับผมก็บ่รู้ว่า เพิ่นสิเลิกติดตามลูกสาวหรือบ่เลิกแต่ผมคิดว่าโอ้ระดับผู้ใหญ่บ้านเพิ่นละเพิ่นบ่เลิกติดตามลูกสาวดอกครับพี่น้องเพิ่นอาจสิแบบ บ่มีเวลานะครับบ่มีเวลาแบบดูแลได้เต็มที่ทั่วถึงในเรื่องของบ้านฮักจังซี่นะเนาะเพิ่นอาจสิแบบขอลงจาก ตำแหน่งที่ทุกคนเอิ้นว่าผู้ใหญ่บ้านอาจจะเป็นแบบ พ่อฮักปกติที่บ่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับอาจจะให้ผู้อื่นขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่บ้านแทนดูแลบ้านฮักแทนอหย่างประมาณนี้เพิ่นก็สิอยู่คือเก่าของเพิ่นนี่แหละนะครับคือสิบ่ได้ไปไสดอกเนาะพี่น้องบ่ต้องเป็นห่วงเนาะ นะ เพิ่นก็อาจสิอยู่คือเก่าของเพิ่นนี่แหละเพียงแต่ว่าตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านเพิ่นอาจสิ บ่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วอหย่างประมาณนี้เนาะเพิ่นก็เลยได้ประกาศขอลง นะครับก็จะด้วยเวลาต่างๆหลายๆคนอาจจะเห็นเนาะหลายๆงานผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ ไปบ่ได้ครับพ่อฮักแม่ฮักในบ้านฮักหลายๆคนเพิ่นไปได้ตลอดตลอดตลอด นะครับอันนั้นคือภาระงานของแต่ละคนมันต่างกันครับของผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็อาจสิแบบ ไม่มีรถส่วนตัวหรือเปล่าหรือไปหาลูกได้ บ่บ่อยปานใดนะครับอาจจะไปหาลูกหน้างานเนี่ยบ่ค่อยได้ไปบ่อยปานใดเพิ่นก็อาจสิ มองในมุมนี้เนาะเพิ่นอาจจะแบบ ทำงาน ได้ไม่เต็มที่อย่างสินะเพิ่นอาจจะให้คนที่แบบ เพิ่นไปหาลูกได้ตลอดดูแลลูกได้บ่อยๆจังซี่ขึ้นมาเป็นแทนหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอเบิ่งครับว่าผู้ใหญ่บ้านประกาศลงจากการเป็นผู้ใหญ่บ้านใครจะ เป็นผู้ใหญ่บ้านหลังนี้แทนหรือจริงๆผมมองว่า ไม่มีก็ได้นะเพราะทุกคนก็คือพ่อฮักแม่ฮักดูแลช่วยกันครับ เบิ่งแง่งซอยกันเว้ากันในกลุ่ม นะครับ ว่าไผสิดูแลหน้าที่แอดมินจังซั่นจังซี่ นะครับ จริงๆมันก็ บ่แม่นเรื่องใหญ่เรื่องโตอิหยังดอกพี่น้องนะครับภาระหน้าที่ของแต่ละคนอย่างที่ว่าล่ะครับมันบ่คือกันเนาะนะครับบางคนก็ยากงาน จังซั่นจังซี่นะครับแล้วแต่นานาจิตตังครับนานาจิตตัง นะก็ถือว่าเป็นดราม่าบ่เป็นดราม่าดอกพี่น้องนะครับบ่ต้องไปดราม่ากันนะครับทุกคนมีเหตุผลนะครับทุกคนมีเหตุผลก็ต้องให้กำลังใจทางผู้ใหญ่บ้านเด้อครับเด้อนะครับ นะกะฮักแพงลูกสาวต่อไปครับฮักแพงลูกสาวต่อไป อย่าไปใส่อย่าถิ่มอย่าป๋าลูกนะครับ ก็ ทุกคนก็ ฝากให้กำลังใจผู้ใหญ่บ้านนำกันครับผม เนาะสำหรับผมเองนะครับผมก็ถามว่าผมอยู่ในบ้านฮักบ่ เอาจริงๆเอาตามตรงนะครับ ผมน่ะ เข้าไปอยู่ในบ้านฮักของลูกสาวทุกหลังเลยนะครับเพราะว่าผมมองว่าบ้านฮักทุกๆหลังเขาก็มีจุดหมาย เดียวกันก็คืออย่างครับ support ลูกสาว ส่งกำลังใจลูกสาวนะครับทุกบ้านนะครับทุกบ้าน นะครับ บ่มีอหยังต้องมาแบบ แตกแยกกันมาแบ่งพรรคแบ่งพวกนะครับผม บ่ได้อยากจะแบ่งพรรคแบ่งพวกอหย่างครับคือ กับบ้านฮักฟ้าใสผมก็ไปด้วยตลอดนะครับไปด้วยตลอด นะครับกับบ้านฮัก พ่อแม่แม่ในบ้านฮักเพิ่นก็รู้จักกันครับพี่น้องไปพ้อกันหน้างานทุกบ้านแหละครับพี่น้องทุกบ้านเลยนะครับผมจะอยู่ในกลุ่มบ้านฮักลูกสาวทุกบ้าน นะครับ เพราะว่าอะไรครับไปเบิ่งความเคลื่อนไหวของพ่อแม่แม่ในแต่ละบ้านเฮาก็อยู่ในนั้นเฮาก็ คือเราแชร์เรื่องราวดีๆของลูกสาวนะครับแชร์เรื่องราวดีๆของลูกสาวความน่ารักของลูกสาวในทุกๆบ้านนั่นแหละนะครับ เพราะทุกบ้านก็คือบ้านที่ฮักลูกสาวแม่นบ่ครับนะเพราะฉะนั้นเฮาบ่จำเป็นต้องมาจำกัดว่าคุณอยู่บ้านนี้แล้วคุณจะอยู่บ้านนั้นไม่ได้บ่แม่นเนาะพี่น้องเพราะฉะนั้นผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ใหญ่บ้านแล้วกันนะครับเพิ่นผมก็บ่รู้ว่า ด้วยเหตุผลอีหยังของเพิ่นเนาะถึงได้ประกาศลงนะครับก็จะด้วยเหตุผลส่วนตัวนะครับเรื่องการงานเรื่องเวลาต่างๆเนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเรื่องราวที่มาเว้ามาจากันเพียงส่ำนี้เนาะ ก็เห็นเพื่อนประกาศก็เลยว่า มาเว้าสู่กันฟังมาเว้าในเรื่องของมุมมองของผมเนาะว่า ผมมองจังไหนกับเรื่องนี้ นะครับ ก็ต้องเป็นกำลังใจกันต่อไปครับเชื่อว่าพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนก็ยังฮักลูกสาวคือเก่า นะครับยังฮักลูกสาวคือเก่าบ่ได้เปลี่ยนแปลงไปไสดอกนะครับบ่ได้เปลี่ยนแปลง เพราะว่าอะไรครับไม่ เพราะว่า มันบ่มีเหตุผลอีหยังครับที่สิแบบเศร้าฮักลูกสาวไปดื้อๆครับลูกสาวก็บ่ได้เฮ็ดอีหยังเนาะแม่นบ่ครับลูกสาวก็มีแค่สร้างความสุขให้กับพ่อพ่อแม่แม่ FC นะครับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นก็ ปล่อยผ่านครับ เรื่องอะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยผ่านไปเราเก็บแค่เรื่องราวดีๆของลูกสาวไว้นะครับ แค่นั้นเอง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอลาไปก่อนครับเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับจังไดก็ ถ้าคลิปลูกสาวนะครับคลิปลูกสาวถ้าผมลงช้าก็ฝากเบิ่งฝากแง่งด้วยพี่น้องรับประกันว่าคลิปช่องผมเนี่ยไม่เหมือนช่องอื่นแน่นอนนะครับในการถ่ายหรืออรรถรสในการถ่ายภาพถ่ายคลิปนะครับบ่คือ ช่องอื่นแน่นอนพี่น้องครับจังไดก็ฝากติดตามมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับสวัสดีครับ